สวัสดีครับผมตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้จะพามาเดิน ดูบรรยากาศตลาดนัดบ้านวัดวันศุกร์นะครับผม ก็มีหลายอย่างหลาย แนวครับ ไปดูกันเลยนะครับ กล้วยหอมทอง พอจะลงก็ได้ขายเลย เป็นด้านมะพร้าว มะพร้าวถอดเสือก็มี มันเป็นยังไงมะพร้าวถอดเสือ สวยครับ ส้มครับ
เอาเด้อจักลำเร็วเด้อจะได้ซื้อเด้อเดี๋ยวถ่ายรูปฉัน
ส้มสดๆ
เขาจะว่าพีทีมา
<laughs> ฝั่งนี้เป็น สับปะรดครับ กำลังลงครับจัดแต่งร้านครับวันนี้ พ่อค้าแม่ค้ากำลังลง
ไม่ค่ากำลังเลย
ถุงเท่าไรนะมะขามเทศ
60 บาทจ้า
โอ้หอมหวานครับเนี่ย ขามเทศหวาน
หวานมันหวานมัน
มีแมงจีซ้อนพร้อม
จ้าแมงกีโซน
ถุงจักบาท
ถุงละ60จ้า
ถุงละ60แมงจีซ้อนก็มี
แมง จับไฟจ้า
โอ้แมงจับไฟ สองถุงร้อยเนาะ
ไม่ได้ดอกจ้า
<laughs> น่ากินครับเดี๋ยวที่มาซื้อเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนครับ พ่อค้าแม่ค้ากำลังลง ของ ครับพี่ ร้อนไหม พอร้อนเนาะพอ ปลาย่างครับอันนี้ปลาย่าง ปลานาเอง
กะละมังปลายังไม่ได้เอามาเลย
จ้ะ ปลาสดยังไม่ลงไม่เป็นไรครับ
เอาไปเอาปลามาโชว์สักตัววะ
เดี๋ยวถ่ายมา ถ่ายบรรยากาศกัน
เดี๋ยวลงไปจับหมดเลยหรอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตั้งน้ำมันรอก่อน
ให้ดูบรรยากาศก่อนครับตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้ากำลังลง
นี่สีไม้ใหญ่ผมว่าเพื่อนนี่
ด่านพักครับ กล้วย ดูอย่าง ผักบ้าน ข้าวต้มมัด อย่างใหญ่ มัดเดียวก็อิ่มเลยเนาะ ที่ กำลังลงครับ
ไม่ได้อีใส่จะข้างหน้าก็ได้
ไก่เหลียง
ให้มันพลาด
ขัวไก่กำลังลง
ครับผมหัวใกล้กำลังลง
ครับ ครับ นี่ผักบ้านครับกวางตุ้ง
งามดอกดอกจ้า
หอมครับผักหอมดอก กะหล่ำ
จีนก็มีเฮ็ดก็มีกระดำ
มีหลายอย่างหลายแนว คะน้า กาดขาว อันนี้ก็จะเป็นด้านมะพร้าวเผา นี่เผาเทเลยนี่ จ้ะ
มะพร้าวเผา
นี่ถั่วเนาะ
ถั่วผักชี
ตำสมเนาะโอ้ยมีแต่ผักบานๆครับ
จ้ะ ผักชีบ้าน
อันนี้ถั่วเปียบ
กำลังขึ้นถั่วแปบ
หาไม่ค่อยมีนะทุกวันเนาะถั่วเปียบเนาะ
จ้า <laughs> มันก็เป็นสนาแรงเนาะ
หายาก กำลัง เนียน
ยามนี้มันก็
ก็ดูบรรยากาศก่อนครับตอนนี้ ทางนี้ก็ปลาทูกำลังแพ็คอยู่เลย มาคนเดียวนี่
เดี๋ยวรอเสร็จยังเนี่ย
กำลังเดินครับ
ยังเหรียญแต่กล้องจ้ะ
เอามา เอาตากให้ก่อนเถอะไอตัวเล็ก
จ้ะ
มะขามเปียก่
นอนหลับอยู
ทำเป็นถุงเลยถุงตะไล
จ้ามะขามเปียกสิมาจ้ะ
10 บาท
10 บาท
เดี๋ยวตักกล่องให้หน่อย
ถุงเอก
มันไม่มีมะนาวเหลือมาลูกมีผลนี่
มันมือเสือ
บ้านนี้มะนาวอยู่ในกิ่งกันนี่
โอ้มันฟิตมาสักพักเลย
ตุ่มกล้วยฉาบ ไปนะไป ข้าวเผาเนี่ย ผักบ้านๆครับ
ลูกนี่นาเสือบ่มีอะไร
บรรยากาศสวยๆ ไม่ค่อยร้อนเท่าไรนะครับ พอเดินอยู่
น้องสะเดานี่ใกล้ๆนี่ สีทอดสาม
มาเลยนะครับผม ตลาดวันศุกร์บ้านวัดครับ เป็นด้านปลาย่าง พระฉลาด โอ้สมโอสดๆเลย น่ากินมาก หยิบมาสดๆเลยครับ ลำไยแก้วมังกร มะม่วง พุทรานมสด พ่อค้าแม่ค้ากำลังเลี้ยงครับตอนนี้ผมมีขมันในการจัดเลี้ยงมาก มาเลยนะครับวันศุกร์ครับบ้านวัด บ่ายโมงถึง1 ทุ่มทุกวันสตรอเบอรี่สวยๆครับ น่ากินมากฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยวขอบคุณครับ เขือพวง เขือพวง หากิน ของตะคองเองเลยนี่ยายขยันเก็บยอดมะละ ของตะคองเลยมาลุมเอตำลึง หัวเพื่อน มีโอกาสก็มานะครับผมวันศุกร์ อ๋ออะไรนี่แย่งกันแล้วเหรอ แย่งกันแล้วขำเทศจ้ะ
ต้องเปิดหมวกแม่
ไม่ต้องจ้ะเอาเลยนี่ว่าหากินครับ
โลครึ่ง
โลเท่าไรเนี่ย
แกกันนั่นหนึ่งได้สุดให้หนึ่ง
โล 50 ค่ะ
จ้ะว่ามาเลยนะครับโอ้ถูกกันได้เปล่าเนาะ
ได้
ขำเทศหวานครับ
เห็ดเพชรนนท์
นี่
โอ้ซึ่งเพชรนา
อันนี้มะขามหวาน ยังล่ะ ได้ยังมานำละแม่มือนี่ จ้าจ้ามันยังบ่เหงา เขือยอยอดมะละ
จ้ามะเขือยาวมะระก็ม
เป็นตะแซ่บแต่ว่า เนาะ
ี
ละหน่วย
ปลูกเอง
ตัวปู พริกหยวกครับ มันหวานครับ
จ้าหวานพริกหวาน
โอ้เป็นตะหวานเนาะ
จ้า
<laughs> เครื่องเคียงครับต้มยำ ฝั่งนี้ก็เป็นด้านไข่ครับ มันนี่เจ๊ใหญ่เข้ามาอีกนี่ดูหนาบานไปเลย
พริกกระเทียมจ้า
นี่เจ๊ใหญ่เข้ามาอีกกล้วยไข่ครับ
กล้วยไข่
มีโอกาสก็มานะครับผม อะไรนอนี่นอ ปานานี่ ปานาครับกำลังลงครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่ ไก่ทอดครับ เอาเลยครับเอาเลยกินแล้ว จ้าจ้าไม่เป็นไรครับเอาเลย กำลังลง
จีจ้ะ
จ้าข้าวจีกำลังปิ้ง ซูชิร้อยหน้า5 บาท5 บาทก็ลอยได้ครับกำลังปรุงครับตอน
สองชิ้น5 บาท
2 ชิ้น5 บาท จะมีกำไรไหมเนี่ยขายถูกโคตรเนาะ
อ๋อพออยู่ได้
<laughs> พอเพียงพอเพียง
<laughs>
พ่อค้าแม่ค้าใจดี มีหลายนาหลายใส่โอ้น่ากินมาก ขยันจริงๆครับ มีโอกาสก็มานะครับผม ด้านมะพร้าวปั่น โอ้ไม่เห็นหนานานเนาะพี่เนาะ
ตอนนี้ยังไม่ทันพร้อมนะครับ
นี่
แต่ซื้อได้เลย
ครับผม มะพร้าวสดๆครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณครับฝั่งนี้เป็นแม่อูนน้ำพริกตำเองปลาฉลาด หวานมาจะมูนนู่นเลยตาเขาเอง ปนครับนี่ชิมได้เนาะพี่เนาะ
ได้เลยชิมฟรี
ชิมฟรี
ข้าวต้มก็มี
<laughs> ชิมฟรีกระต้มมัด โอ้ตะอ่อน มัดยังใหญ่ มัดนึงก็อิ่มครับ
อิ่มแล้ว
10 บาท
จ้ะ กระเทียมพริกหอมพริกแห้งครับ พ่อค้าแม่ค้าใจดีวันนี้มา2 คน
จ้า
ถ้าวันเสาร์นี่3-4เนาะ
สี่คนห้าคนหลานลูกหลานเหลนหลนแล้ว
ครับ อ๋อครับ ดีดีดี ธุรกิจครอบครัว มาแล้วไข่เต่า
ข้าวเม่าไข่หงส์
เมา ไข่หงไข่ห่าน
ไข่หงส์ ข้าวเม่าทอด
เมาทอด
ไข่หงส์ครับ
ไข่หงไข่ห่าน
ของอร่อยเมืองปีใหม่
อร่อยที่สุดใช่ไหม
ใช่
กำลังทอดกับร้อนๆเลย นี่ครับดูของเราน้ำมันใสแก้ว
แต่ที่พูดท่านนั่นแหละจ้ะ
จ้ะ
หัวพวกมันใส่อะไรที่สุดน่ะ
อร่อยที่สุดในเมืองพิมาย ฝากกดติดตามไม่ด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ข้าวขาหมูก๋วยจั๊บ จะหมดแล้วเราเนี่ย โอ้ของเขาคุณภาพจริงๆครับเป็ดพะโล้ อันนี้พร้อมกินครับร้อนๆเลย
วันพุธกินข้าวอยู่ไหม ตรงนี้แล้ว
มีโอกาสก็มานะครับ
วันพุธที่ผ่านมาก็ไม่
มะขามเทศบ้าน มีหอดหัวตาลต้มมาวันนี้
ซื้อฝากเมียค่ะ
จ้ะโอ้ยกินเป็นกันไหนหรอ
เนี่ย
จ้ะหัวตาลต้ม
กระยางก็มีแต่กระยางแดงก็มี
อันนี้แกะ เลยครับนี่มะขามเปียกแกะสดๆเลยแกะเดี๋ยวนี้ขายเดี๋ยวนี้ ลาบปู เนาะ
ตรงข้ามกันเรา
เบอร์หนุ่มบ้าบินครับไข่ทรงเครื่อง
มา ผู้ชายเหรอพวกนั้นนะ พวกผู้ชายเหรอ
เจ้าใหญ่ๆเลยนะ
บ้าบิน
บะหมี่โตเกียวค่ะ
โตเกียว จ้ะ
หรือว่ามี
น้ำเบื้องยังไม่ได้ทำเลยเจ้าผู้ชายที่มีลูกน้องเยอะๆน่ะรู้แต่ว่าเจ้านั้น
ขากำลัง ครับกำลังผลิต ฝั่งนี้ก็หอยใหญ่ปูใหญ่
อ๋อ
จ้ะ
โอ้ยหอยใหญ่ไข่ยาว
หอยใหญ่ไข่ยาว
จ้า
โอ้หน้าตาอ่อน จ้ะนี่ปู ยำปู
เมียไม่สั่งวันนี้เมียไม่สั่ง
ม้า หอยใหญ่โอ้แดงเจ๋ หอยใหญ่แดงเจ๋ซะด้วยนะ
จ้า แดงใจไหวเลยนะจ้าถือว่าเจ้าว่าเจ๊แวะ
เด้อ <laughs> มีโอกาสก็มานะครับวันศุกร์บ้านวัดครับ สินค้ามีเยอะแยะมากมายตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้ากำลังลง จัดเรียงอยู่ครับ ฝั่งนี้ก็ใส่กรอกอะไรก่อนนึง
กอกหมูวุ้นเส้นจ้า
ฮะ
ใส่กรอกอะไร
ใส่กรอก
กอกหมูวุ้นเส้น
หมูล้วนๆจ้ะ
นี่หมูล้วนๆโอ้ไม่มีปลาหมึกเลยทำไมเขาไม่ใส่ปลาหมึกเดืองนอใส่กรอก
ไม่มีปลาหมึกผลเลย
มีแต่ย่างนะไม่มีนึ่งไส้กรอกอ่ะ
<laughs> โอ้ดุกใหญ่ครับ โอ้นาตะอ่อนนี่ครับมาเลยนะครับสดๆเลยครับ จะเป็นทอดต้มย่างได้ครับเราทำให้หมด วันศุกร์ครับบ้านวัด สินค้ามีเยอะแยะมากมาย
ไงมด มีแต่
อันนี้ก็เป็นขนมไทย ปลาขนมพิง
หอยใหญ่พี่หอยใหญ่ตรงนี้
ปลาหวานครับหอยใหญ่
โอ้มาเลยมา
มาแล้วครับบูรพาหอยใหญ่
นี่มาเน้นๆหน่อยพี่เน้นๆหน่อย
โอ้
หอยสดหอยใหม่หอยใหญ่ร้าน่นี้เลยจ้ะมาเลย
นี ครับนี่บูรพาหอยสดครับ
เจ้าเก่าบันบัดเลยมา
ครับมาแล้วครับบ้านวัดนะครับออกมาเลยกำลังลวกครับตอนนี้กำลังหนึ่งกำลัง
จ้ะ ไอ้สดๆเลยจ้ะเด้อเนี่ย
จ้ะนี่ครับพ่อค้ากำลังจัดลงของกัน
บุรพาหอยซิ่งจ้ะมาเลยจ้ะบุรพาหอยใหญ่ก็ได้จ้ะ
ครับมาเลยนะครับผมมาเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านไอ้น้ำอ้อยสด
อ้อยสดจากสวนปลูกเองขายเองจ้ะ
จ้ะ
ปลูกเองขายเองเลยจ้ะ
เองขายเองครับ
แม่ประยูน น้ำอ้อยสดคนละ10
10 บาท
บาท
โอ้น่ากินจิ
220ซีซีจ้ะ
จ้ะ
แก้วกับแก้วละ10
เมื่อน่ากินครับ
สดๆได้จ้ะขันเมื่อวัน
จ้ะ มานะครับผมวันศุกร์ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยวขอบคุณครับ อันนี้ก็ดอกฟักทองด้วยก็น่าจะให้มันเป็นหน่วยก่อนก็บ่ได้เนาะ
โอ้หน่วยมันบ่แพ้
นี่
มันดกเกิน
โอ้ก็เลยเด็ดมาเลย
ต้องเด็ดมาขายเอาทุนก่อนเอาทุนก่อน
อุ้ย จะเอา <laughs> ก็จะเอากำไรทุนไว้ทีหลัง
บอกแดงอ๋อหน้ากากสีฟ้าไม่ใช่ตะกันหนึ่งเด้อ
<laughs> ไก่บ้าน ครับ
เดี๋ยวลืมนะฉันไม่มีกากใส่
ได้เลยได้เลย
ลูกเก๋มีไหมล่ะมีของเก๋มา
ผมไม่มีจ้ะกุ้ยช่ายเมืองย่าไม่มีนะครับเดี๋ยวบอกมันฮะ ครับอยู่กำลังกินข้าวครับพอจะลงของแล้วกันเดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่ครับตอนนี้ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นด้านมะขามเทศผักดอง ผลไม้สด ตามฤดูกาล กำลังลงด้วยแอปเปิลด้วยแม่เก็บมาใหม่ๆนี่ยังไง
จ้าเก็บมาจาก
เก็บมาจากสวนครับ
นี่ <laughs> โอ้
มันเชิงกินหล่นแล้ว
<laughs> หมูสดเท่าไหร่หนุ่มมันเนี่ย107เหมือนเดิมจ้ะมานะครับ กำลังลงของกันอยู่ เดี๋ยวสักหน่อยจะมาจ่ายให้ดูใหม่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นด้านไก่ทอด แกงจืด ยังไม่ทันลงครับพอจะมาถึงกัน ไก่ทอดครับ
ไก่ทอดจ้าไก่
ยังไม่มีตูดเลยวันนี้
มีแล้วสูตร
นี่
ร้อนๆเลย
โอ้ร้อนๆเลย นี่ครับกำลังลงครับออกมาเลยนะครับผมบ้านวัดครับวันศุกร์ สินค้าเรามีเยอะแยะมากมาย
เด้อพี่น้องนะครับ สินค้ามีครบทุกอย่าง
พี่น้องเดินเยอะครับ
นะครับ
วันศุกร์ครับตลาดนัดบ้านวัดนะครับ
สดผลไม้
ว่าแดงดีหิววิตามินสองบำรุงสมองสวัสดีครับ
จะเป็นเนื้อหมูปลา อาหารทะเลอาหารแห้งอาหารสด
สวัสดีครับผมและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ
เยอะแยะเลยครับ
นะชาวตลาดบ้านวัดทุกท่านเลยนี่นะที่มาเริ่มมาตลาดนี้
มีโอกาสก็มานะครับผม สินค้ามีเยอะแยะมากมาย
มาช้อปปิ้งมาดื่มเติมความสดชื่นกับเครื่องดื่มซาวแดง
มีฮอดสาวบาวแดงมา
และสำหรับใครวันนี้นะฮะพิเศษพิเศษเลย
พิเศษยังไงคะ
นอกจากมากับหนุ่มบอลแดงบอลแล้ว วันนี้ครับผมมากับน้องสาวแดง
เนื้อสดๆครับ
นี่ครับชื่อว่า
ต้มยำ
คาปิ
มีโอกาสก็มานะครับ
ทำไมต้องชื่อคาปิครับผม
น้องเดินเยอะมาก
อยากรู้เหมือนกันเลย
แกงบ้าน
อ๋อ
เนื้อหมูสดๆครับ170น้องเดินเยอะอยู่ครับวันนี้ อ้าวปลาเผาครับหมดแล้ว เผาไม่ทันแล้วครับปลาเผา
เราก็ร่วมด้วยช่วยกันอย่าง
กุ้ยช่ายครับเมือง
โอ้ยิ้มให้กล้องอะไรอยู่ไปปิด
ลูกชิ้นครับลูกชิ้นมาอีกแล้ว ชิ้น5 บาท
กับข้าวค่ะเจ้าเก่าค่ะมีลาบปูดาค่ะ
ครับ จ้ะ ลาบปูครับ
ค่ะมีน้ำยาขนมจีน
ขนมจีน
ไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้ครับ ของหวานครับ ไข่ บัวลอยไข่หวานน่ากินเลยไข่ดำ โก้ หอยครับหอยดำหอยสด
มาแล้วพี่มาเลยพี่มานี่
ครับ
มาดูหอยใหญ่ๆแบบนี้พี่
นี่ครับ
สุดยอดพี่หอยลานบุรพาหอยซิ่งนะพี่
ครับบูรพาหอยซิ่งครับลูกชิ้นครับ3 แพ็ค100ครับนี่โอ้เดือด พล่านเลย
พี่ไหนสุกแล้วเนี่ย สุกทั้งวันเลยเนี่ย
น่ากินมากครับ เป็นด้านเนื้อสดๆครับเนื้อสด
เนื้อวัวครับสดใหม่ครับ
ครับผม น่ากินมากครับ
ครับผมเนื้อวัวสดๆใหม่ๆครับ
ตลาดนัดวันศุกร์ครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว หมึกสดๆครับ น่ากินมากครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ